จิตใจ ไปเกาะในองค์ภาวนาสม่ำเสมอ ในการฝึกจิตที่ได้กว่าจะได้พลังพุทธคุณเนี่ยต้องใช้เวลา เปรียบเสมือนนักแข่งรถ กว่าจะได้เป็น นักแข่งระดับโลกต้องใช้การฝึกจิต ต้องฝึกการบังคับควบคุม ต้องรู้หมด ต้องให้ชนะอุปสรรค แล้วก็ ก้าวขีดจำกัดที่ว่าตัวเองนั้นทำไม่ได้ คำว่าทำไม่ได้นี่อย่าเอาเข้ามา ในความรู้สึกของนักภาวนา พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่เนี่ยท่านเอาคำไม่ได้นี่ทิ้งลงเข้ากองไฟ ต้องทำได้ ต้องค่อยๆฝึกไป คือการฝึกจิตเนี่ย คลื่นพลังงานอะไรมา ก็มากระทบ หรือว่าการฝึกจิตเนี่ยอย่างเช่นญาติโยม อย่างเช่นยกตัวอย่างบางทีอาตมาเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ว่าอวดอุตรินะ บางครั้งก็เป็นตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วบางครั้งเนี่ย เข้าไปในบ้านญาติโยมเนี่ยก็มีรู้สึกปฏิกิริยากระอักกระอ่วนเหมือนอาการตีอ้วกอาเจียน นี่เป็นคลื่นพลังงานที่ว่าลบเป็นคลื่นพลังงานของวิญญาณ ที่เขาได้มารับรู้แล้วเขาอยากได้รับบุญ นี่ก็เป็นคลื่นพลังงานทางคลื่นพลังงานเทวดาเนี่ย อาจารย์เข้าไปภาวนาในถ้ำเนี่ยก็ไปซึมซับคลื่นพลังงานแห่งเทวดาเนี่ย หาที่มาที่ไปของความหอมไม่ได้ ก็ได้แค่รู้สึกว่าหอมเย็นแค่นั้น แล้วก็ดับไป แล้วก็ ไปภาวนาในถ้ำก็ได้ยิน เสียงสวดมนต์ ที่ว่าเขาเรียกว่าอาจินไตยนั่นแหละนั่นก็มีอยู่จริง ในเฉพาะว่านักบวชหรือว่าคฤหัสถ์ ท่านทำถึง จิต เป็นเอกคตารมณ์ จิตมีความละเอียดเพียงพอที่จะไปสัมผัสความละเอียดด้วย เหมือนอย่างญาติโยมที่ รู้แต่ละอย่างก็ รู้ไม่เหมือนกัน นักบวชในพระพุทธศาสนา มีทั้งทฤษฎีและมีทั้งการปฏิบัติ แต่ทฤษฎีเนี่ย จะแตกต่างคือกับการปฏิบัติคือ จะไม่น้อมเข้ามามีแต่ไปดูข้างนอก ไปดูว่า ทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ แต่มหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้าก็คือการฝึกจิต ให้รับรู้ถึงทุกลมหายใจ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์บอกอยากรู้อะไรให้รู้ที่จิต จิตเป็นพุทธะแล้วก็สามารถจะรู้ได้ รู้บางสิ่งบางอย่างที่ ไม่รู้แต่ก็จะรู้ สิ่งที่ไม่รู้ก็จะรู้ขึ้นเอง เขาเรียกว่าอจินไตย พลังพุทธคุณเนี่ย ถ้าญาติโยมได้ไปฝึกจิตแล้ว ย่อมมีพลังงาน เข้ามาน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจสู่กาย